สามารถปรับได้ถึง สี่ ระดับด้วยกันเลย มันจะสูงเท่าเดิมเลย แค่ว่ามันทำให้โช้คสปริงเนี่ยมันแข็งขึ้นหรืออ่อนลงเท่านั้นเอง สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vespa Ratchada นะครับกับช่องรายการ Scoot-talk นะครับวันนี้ก็มีปัญหามาให้ชมกันอีกแล้วเพราะมีลูกค้าหลายๆท่านก็บอกว่าบางทีเราบรรทุกของหนักๆแล้วโช้คของเวสป้าเนี่ยมันอาจจะนุ่มนิ่มเกินไปนิดนึงยิ่งเวลามีคนซ้อนหนักๆนะอาจจะซ้อนสองซ้อนสามอะไรต่างๆหรือว่าขนของไปเยอะๆพอโช้คมันนิ่มใช่ไหมทำให้ balance การทรงตัวของรถนี่เสียไปอีกเขาก็เลยออกแบบโช้คหลังเนี่ยให้มันสามารถปรับได้ถึงสี่ระดับด้วยกันเลยนะครับซึ่งจากโรงงานมาเขาจะปรับ step ไว้ที่นิ่มสุดนะฮะหลายท่านเข้าใจผิดคิดว่าตัวนี้มันเป็นการปรับรถให้มันสูงต่ำหรือเปล่าบอกไม่ใช่นะมันจะสูงเท่าเดิมเลยแค่ว่ามันทำให้โช้คสปริงเนี่ยมันแข็งขึ้นหรืออ่อนลงเท่านั้นเองกับการปรับตรงนี้นะฮะส่วนเครื่องมือนะครับเขาก็ให้มาอยู่แล้วเพราะว่าอย่างบางทีก็ยังงงๆกันว่าเอ๊ะเครื่องมือที่ให้มาเนี่ยอย่างพวกเนี้ยเราก็พอจะดูออกแหละว่าไหนเป็นไขควงอันไหนเป็นที่ถอดหัวเทียนแต่มันมีอยู่อันนึงที่มันไม่เหมือนชาวบ้านเขาก็คืออันนี้ แค่นั้น นี่แหละคือตัวปรับโช้คนะครับเขาทำมาให้สำหรับเอาไว้ปรับโช้คเวสป้าโดยเฉพาะซึ่งมีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปซื้อเพิ่มคราวนี้มาลองปรับเราจะดูกันว่าปรับยังไงให้เราเกาะอย่างนี้ เอาเป็นสักสองเบอร์แล้วกันเพราะตรงนี้มันอยู่ที่เบอร์หนึ่งเราสักเบอร์สาม step แรกนะ ปึ๊บ หนึ่ง เอาอีกอันนึงแล้วกัน หนึ่งอันอาจจะเห็นไม่ชัด สอง น่าจะพอ อ่าเอาลงนี่รู้เลย เออ นี่ ขนาดนี้กำลังดีเลยนะรู้สึก firm ขึ้นเยอะอย่างเงี้ยซ้อนสองรับรองท้ายไม่ห้อยหน้าไม่เชิด ขี่มันขึ้นแน่นอน ลองปรับดูนะฮะถ้าเกิดใครที่ซ้อนสองประจำหรือบรรทุกของหนักประจำแนะนำให้ปรับโช้คเพิ่มนะฮะให้มันแข็งขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับและมันจะทำให้ balance ของรถเนี่ยดีขึ้นและการขับขี่ก็จะ smooth ขึ้นปลอดภัยมากขึ้นนะครับลองทำดูนะครับไม่ยากเลยครับขอบคุณครับ